ตอบกูอีกสักที
โอ้ช่วงนี้
บอลน้องมึงยิงอ่ะกูพิมพ์ไป
ติด
ให้ทำงานให้อ่ะจ้างอ่ะพิมพ์ไปจ้างงานอ่ะมันไม่ตอบกูคิดว่ากูปั่นอ่ะ
มึงเอาโปรไฟล์ผู้หญิงขึ้นดิ
ไอ้เหี้ยตอบแบบไว้เย็ดแม่ เอาเล็บนั่นแหละเล็บเดิมนั่นแหละแต่แค่ว่าเดี๋ยวดูต่างที่
เชื่อ
ปีแล้วพี่
ไม่ค่อยได้ถ่ายเลย
เลือกเพลงดิ
ปีที่แล้วอ่ะสวยแต่ปีที่แล้วไปเล่นที่ลีฟไงก็เลยมันมีแมตช์อยู่แล้วไงแต่ปีนี้ไม่มีแมตช์เลยต้นปีอ่ะ
อ่ะเป็นดีเจดิวันนี้ ยกหน้าที่ดีเจให้ ไอ้น็อตดีกว่าไอ้น็อตมันชอบเป็นดีเจรถแห่ยกหน้าที่ดีเจให้
เพลงอะไร
ไม่รู้ก็ยกหน้าที่ดีเจให้กับเพลงอะไรล่ะ
มีพรีเมียมไหม ไม่พรีเมียมด้วยป่ะ
เฮ้ยคุณผมไม่ใช้โฆษณาอยู่แล้ว
ตื้อตื้อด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 ื้อ
อ๋อโอเค
ตื้อ
มึงบอกดิวัดที่อะไรกูคนคิด
เพลงนี้ได้ไหม คนคิดเลยครับ ว่าเพลงแฟนอะไรไม่เป็นไรไม่ติดเพลงนี้แหละ
ไหนอ่ะ
เพลงนี้แหละ
ฟังเพลงไม่เหมาะกับมึงไงมันน่ารักไปปะวะ
แหละไม่ติดไม่ติด เฮ้ย
ไม่ติดหมายถึงลำโพงไม่ติด
แรงมาก และไหนได้บ้างอ่ะเดี๋ยวกูทำอันไหนก่อนดีอ่ะแถวไหนก่อนดีคุยกับมึงอ่ะ
ไม่ติดลิขสิทธิ์ไง
มันไม่มีใครที่อยากเอาใจเธอรู้หรือเปล่า
อะไรเนี่ย
มันมีคนที่อยากดูแลเธอ
มันโยกแบบ
feel มันได้ feel มันได้มันเหนื่อย
ทุกๆอย่าง พร้อมให้เธอ
เป็นบอลเลย
พงเมื่อกี้พง
ได้ทุกอย่าง อยู่ข้างๆเธอได้ทุกเวลา อยากจะทักไปถามว่าตื่นยังแต่ฉันก็กลัวว่าเธอจะอยู่กับคนอื่นจังถ้าเกิดคนอื่นฟังฉันกลัวเรื่องพังอยากให้เรารู้กันว่าฉันคิดถึงเธอจังแค่จะทักไปฉันเองก็ยังไม่กล้าถ้ารอจะทักมาฉันคงต้องรอใกล้ป่าเธอคงมีคนรู้ใจที่พร้อมจะออกไล่ล่าส่วนฉันก็คงต้องเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาใต้หน้า
เฮียน้ำหวานหกเต็มรถกูเลยสัตว์
แว่นนี้วัดมาแล้ว
อะไร อยู่บนรถ
จะได้เรื่อง
เปล่าขับมอเตอร์ไซค์มา
อ๋อโอเค ไอ้เชี่ยแม่ง cover แบบ100%ว่ะบอล
ใคร
เห็นแม่ง cover แบบ100%ดูดิเฮ้ย
เฮ้ย
cover แบบ 100% อ่ะ
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย
เห็นแม่ง cover จริง
มองลูกบาสทำไมอ่ะ
cover จริงเมสติกเมสติก ต้องหลังยิงไปเอามันพิเศษดู
เฮ้ยเหี้ย
นี่ เมสติกเมสติก
เฮ้ยมึงยิงชิงแป้นเรียกไอ้น็อตว่าพี่ชายเร็ว
โคตรเหี้ยเลย ยิงไม่ลงมาทั้งอาทิตย์แล้วยุคนั้นอ่ะ
มึงเดินออกมาเรียกลูกขายน็อตพี่ชายครับ
มันไม่ได้มีปัญหา ไหนติดสักอย่าง
ไอ้เจ๋ง
ถึงเธอมีใครในใจอยู่แล้วก็ไม่แปลก
มึงยิงชิงแป้นมาเรียกพี่ชายมึงเร็ว
แล้ววันนี้ชิงทุกลูกเลยนะไอ้สัตว์แต่ละลูกเนี่ย
เพราะฉันก็มีเธออยู่ในใจอยู่แล้วเหมือนกัน
โอ้ย โอเวอร์เขาไม่เรียกหรอก
ฉันคิดถึงเธออยู่ทุกเวลาฉันก็ไม่ได้ผิดที่เธอจะไปรักใครไม่ได้ผิดที่เธอจะเป็นคนทักไปว่างเมื่อไหร่เธอก็ช่วยทักกันมาฉันก็ไม่ได้ติดที่รอให้เธอทักหาเธอมีใครในใจอยู่แล้วก็เรื่องเธอเด็กฉันมีเธอในใจอยู่แล้วแต่ฉันไม่ติดถ้าเกิดวันหนึ่งเธอ
ไม่กิมบอลเล่เลย
เฮ้ยมึงเล่นบอลเล่กันเหรอ
รู้สึกผิดขอให้ลองมารักกันเด็กเธอมีใครในใจอยู่แล้ว
อ่า ย่อไม่ลงย่อไม่ลง
ใจอยู่แล้ว
ฝั่งนู้นยังมีใครน่ารักอยู่ปะวะ
ไม่ติดที่เธอเป็นของใคร
ยายเค
เกียร์นั่นไปบอกไงนะเพลงนี้บอกคืออะไรวะ
เจ๋งเอาเว้ย
มันไม่ได้มีปัญหาไม่ติดสักอย่าง
เยอะโมวิสเอ บอลเป็นดีเจให้เอา
ไม่มีรหัส
มันไม่ได้มี
กูต้องซื้อลำโพงใหม่แล้วไอ้เหี้ย
ติดสักอย่าง
ส่งไอ้ที่นั่นไปอ่ะโคตรแพงอ่ะแม่งดีมาเก็ตดอน ใช่ป่าวะกูเรียกชื่อถูกป่าวะ
อันนั้นมันหนังหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ไม่มันไอ มันมีลำโพงเนี่ยมาเกดอน
ลืมจริงกูเปิดนิดเดียวป๊อปป๊อปป๊อป
เออ เฮียโอ๊ตไม่ซื้อเพราะว่าไม่ซื้อเพราะว่าซื้อแล้วแม่งใช้ได้ไม่สุดอ่ะห้องเก็บเสียงน้อย
ทำไมวะ
ของเราวิ่งไปเก็บเลย
เฮ้ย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 
ส่งผิดส่งผิดส่งผิด ไอ้ที่มีแต่อะไรเนี่ยโหนกระแสเฮ้ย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 
ยายเค
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตบทั้งเกม
พูดคำหยาบพูดคำหยาบ สองแต้ม
เหยียบเส้น ทำให้ติดลิขสิทธิ์
สองแต้ม ใส่แต้มใส่แต้มเจ๋ง
ตบเอ้ย
ติดลิขสิทธิ์แน่
แอดเหรออ๋อยัง เล่นไม่ดีเลยโอ้ยมาก
ไม่เราไม่วิ่งอ่ะหลังๆอ่ะ
โอ้โหควยที่หาย เอาใหม่เอาใหม่
เอาไม่ใช่แบบเอโพสเลนาปะ ไม่มันเอาไอ้นี่อะไรวะ สำรวยเป็นน้องสำลีส่วนสำลีเป็นพี่อาหมวย
อะไรมาก่อนมี
ได้
ไอ้เหี้ยแพ้ท่าวิ่งไอ้สัตว์
สำลีขายหวยสำรวยก็ขายสำลี เจออามีเล่นอาหมวยอ่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อยไอ้สัตว์ ลุ้นทุกครั้งนะครับที่ไอ้เจ๋งขึ้น
เฮ้ยโดนมือ
เหี้ยโดนอย่างเงี้ยมันเหมือนคนจะไม่กันอ่ะแล้วอยู่ดีมันก็กันอ่ะ กูก็โดนวันนั้นอ่ะ
มันยาวไง
ฉีกมาแล้วไอ้เหี้ยอะไรยาว
มัน ยังโดดได้อยู่
ลอง25บวกบวก ทุกวันนี้ไอ้พวกที่นี่ไล่กูไปเล่นรุ่นอะไรอาวุโสไอ้สัตว์อาวุโส30อ่ะ
เฮ้ยไม่เราต้องไปเล่น50แล้ว 45
ป่วย เหี้ยแม่งไล่เออแม่งไล่ไปเล่น35 เดี๋ยวนะไปเล่น35นะพี่แบบป่วย
เนี่ยเดี๋ยวกูเปิดสำลีอหมวยให้มึงฟัง
ไอ้น็อตสูบบุหรี่ไฟฟ้าเหรอ น็อตบุหรี่ไฟฟ้าเหรอ
ไอ้นอนดูบุหรี่ไฟฟ้าเหรอ
ผมดูดอย่างอื่นอย่างเดียว
ดูดนะคนนี้ทำเป็นเล่น
พี่คือไอดอลของผม คือโพสพี่ติ๊กคือเลื่อนผ่านไม่ได้อะไม่ต้องอ่านทุกโพสอ่ะ
นี่อันนี้นี่
จะตีหนึ่งตีสองก็ต้องอ่านอ่ะ
แต่ล่าสุดก็ไปบอยมาเงี้ย
ขึ้นเหมือนกันป่ะ อ่ะ
เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยขึ้นเหมือนกัน
เดี๋ยวแม่ดูคลิปรีวิวเอาไปดูที่ทำงานไม่ได้
เสาเอกมันผอมว่ะผอมแล้วแม่งหล่อเลยอ่ะ แต่แม่งสู้พี่ไม่ได้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เกือบดีแล้วเชียว
เย็ดแม่ มีเพลงนี้ในเรือปะเนี่ยกูไว้ตัดคลิปกูเนี่ย มีเหรอตัดคลิปในเรือเนี่ย
<laughs>
เปลี่ยนอ่ะ เหี้ยกูเปิดดีๆเพลงนี้เขียนมาเลย
แม่ประนอมขาย
โทรมา
เฮ้ยอย่าหยาบอีกแล้วหยาบอีกแล้วไม่เอา
ไป15 วิเว้ย15 วิ15 วิเร็วรีบชูดพลาดเร็ว
ฮะ ที่ชูพลาด
เอกจัดการแหมนี่ก็บ้าจี้กูเหลือเกิน
สามแต้มสามแต้ม
เอาแล้วเร็วเร็ว5 วิสุดท้าย5 วิสุดท้ายมึงเล็งเลย
เหนื่อยจังไอ้เหี้ยลงอีกแล้วเหรอ
กูบอกให้มึงเล็งไม่ใช่มึงตะเบง
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับออกมาชม